เมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 ที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา จัดการปฐมนิเทศโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ มหาวิทยาลัยสู่ตำบล สร้างรากแก้วให้ประเทศ โดยได้รับเกียรติจากนางผาติเมาะสดิยามู รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา เป็นประธานเปิดงานการปฐมนิเทศ แก่ผู้ได้รับการจ้างงาน และมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.เกษรี ลัดเลีย รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและพัฒนาท้องถิ่น มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา กล่าวต้อนรับผู้บริหารส่วนท้องที่ ท้องถิ่น ผู้นำชุมชน และผู้ได้รับการจ้างงาน ผ่านระบบออนไลน์โดยมีรองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา ตัวแทนจากสำนักงานต่างๆ คณะผู้บริหาร และแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ซอและเกปัน ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาชายแดนใต้กล่าวว่า ตามที่กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ได้รับการอนุมัติโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ ตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ โดยมีมหาวิทยาลัยในพื้นที่เป็น System Integrator เกิดการจ้างงานสำหรับประชาชนทั่วไป บัณฑิตจบใหม่ และนักศึกษาให้มีงานทำและฟื้นฟูเศรษฐกิจชุมชน เกิดการพัฒนาตามปัญหาและความต้องการของชุมชน เกิดการพัฒนาทักษะในการเสริมสร้างอาชีพใหม่ในชุมชน และให้เกิดการจัดทำข้อมูลขนาดใหญ่ของชุมชน เพื่อเป็นข้อมูลวิเคราะห์และตัดสินใจ ในการแก้ไขปัญหาความยากจนแบบมีเป้าหมายที่ชัดเจน ซึ่งได้ดำเนินโครงการในจังหวัดยะลาจำนวน 21 ตำบล โดยการบูรณาการร่วมกันระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา วิทยาลัยชุมชนยะลา ภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานอื่นๆ เพื่อให้เกิดการบูรณาการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบล ที่สามารถนำไปสู่การลดความยากจน อย่างมีเป้าหมายที่ชัดเจน โสภิญญาขุนภักดี รายงาน